สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันในเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนที่อยู่ต่างจังหวัดมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของกฎหมายที่ว่าด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือที่เราเรียกกันสั้นๆ ติดปากว่าอบจนั่นเอง เราจะมาเจาะลึกกันให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับว่า องค์กรนี้มีโครงสร้าง มีอำนาจหน้าที่อะไรบ้าง แล้วมันส่งผลกับชีวิตประจำวันของเรายังไง เคยลองถามตัวเองกันไหมครับว่า เอ๊ะจังหวัดที่เราอยู่เนี่ย ใครกันแน่ที่เป็นคนรับผิดชอบดูแลจัดการเรื่องใหญ่ ๆ ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง โครงสร้างพื้นฐานหรือแผนพัฒนาต่างๆ คำถามง่ายๆนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นในการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ และคำตอบก็คือ องค์กรที่ชื่อว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรืออบจนี่แหละครับ ตามกฎหมายแล้วเนี่ยอบจมีสถานะเป็นนิติบุคคลนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นเหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งที่มีตัวตนตามกฎหมาย และก็เป็นหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีขอบเขตความรับผิดชอบ ครอบคลุมทั้งจังหวัดเลย เอาละครับเพื่อเห็นภาพรวมทั้งหมดแบบละเอียดและครอบคลุมทุกมิติ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันใน ห้า ประเด็นหลักๆ ตามนี้เลยครับ ตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานไปจนถึงเรื่องเงินเงินทองทองและการตรวจสอบเลยทีเดียว โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกกันเลย ว่าด้วยรากฐานและโครงสร้างหลักของอบจ ว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยเขากำหนดหน้าตาขององค์กรนี้ไว้ว่าอย่างไร หัวใจสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ก็คือ เขากำหนดไว้ชัดเจนเลยครับว่าทุกจังหวัดต้องมีอบจ และในอบจเองเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วนที่สำคัญมากๆ ก็คือ สภาอบจ และนายกอบจครับ ซึ่งสองส่วนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหมือนสองเสาหลักเลยครับ ที่ทำหน้าที่แตกต่างกัน และคอยคานอำนาจซึ่งกันและกันอยู่ ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ก็จะคล้ายๆ กับการเมืองระดับประเทศเลย ที่มีฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหาร เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่าแต่ละฝ่ายทำอะไรกันแน่ ในสไลด์นี้จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ฝั่งซ้ายคือสภาอบจ หรือฝ่ายนิติบัญญัติครับ มีหน้าที่ออกกฎของจังหวัดที่เราเรียกว่าข้อบัญญัติ และก็คอยตรวจสอบการทำงานของนายก สมาชิกสภา หรือที่เราเรียกกันว่าสจเนี่ยจะมาจากการเลือกตั้งในแต่ละอำเภอครับ ส่วนฝั่งขวาคือนายกอบจ ซึ่งเป็นฝ่ายบริหาร มีอำนาจเต็มที่ในการบริหารงานต่างๆ ควบคุมงบประมาณทั้งหมด ซึ่งจะมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของคนทั้งจังหวัดเลยครับ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วสมาชิกสภาหรือสจที่เราพูดถึงเนี่ยมีกี่คนกันแน่คำตอบคือไม่เท่ากันครับ กฎหมายเขากำหนดไว้เลยว่าจำนวนสจจะมากหรือจะน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรในจังหวัดนั้นๆโดยตรงเลยครับ เรามาลองไล่เรียงสเกลกันดูนะครับ เริ่มจากจังหวัดไซส์เล็กสุดก่อนเลยสำหรับจังหวัดที่มีประชากรไม่เกิน ห้าแสน คน กฎหมายกำหนดให้มีสมาชิกสภาอบจ หรือสจได้ ยี่สิบสี่ คนครับ พอขยับมาเป็นจังหวัดขนาดกลาง ที่มีประชากรเกิน หนึ่ง ล้านคน แต่ว่ายังไม่ถึงล้านห้าแสนคนจำนวนสจก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบหก คนครับ และสุดท้ายสำหรับจังหวัดใหญ่ๆเลยที่มีประชากรเกิน สอง ล้านคนขึ้นไป จะมีสจได้สูงสุดถึง สี่สิบแปด คนเลยทีเดียว จะเห็นว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้สัดส่วนของตัวแทนประชาชน มีความสมดุลกับจำนวนประชากรในพื้นที่นะครับ ทีนี้มาดูฝั่งผู้บริหารสูงสุดกันบ้าง ตำแหน่งนายกอบจเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าใครจะลงสมัครก็ได้นะครับ กฎหมายกำหนดคุณสมบัติไว้ชัดเจนเลย คือต้องอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป และต้องจบการศึกษาระดับปริญญาตรีเป็นอย่างน้อย แต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์ทางการเมืองมาก่อน อย่างการเคยเป็นสจหรือสสมาก่อน ก็สามารถลงสมัครได้เหมือนกัน เอาละครับเรารู้จักโครงสร้างรู้จักคนทำงานกันไปแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วจริงๆอบจเขาทำอะไรให้เราได้บ้างอำนาจหน้าที่ของเขามีอะไรบ้าง มาเจาะลึกในส่วนนี้กันครับ โอ้โห ต้องบอกว่าอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนี่กว้างขวางมากๆเลยนะครับ เรียกว่าครอบคลุมแทบทุกมิติของการใช้ชีวิตเลย ตั้งแต่เรื่องใหญ่ ๆ อย่างการวางแผนพัฒนาทั้งจังหวัด การสร้างถนนเชื่อมระหว่างอำเภอ ไปจนถึงการสนับสนุนองค์กรเล็ก ๆ ในพื้นที่อย่างเทศบาลหรืออบต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อม การจัดการขยะ การส่งเสริมวัฒนธรรม การศึกษา หรือแม้กระทั่งการจราจร เรียกได้ว่าอบจมีบทบาทในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราในหลาย ๆ ด้านเลยครับ แล้วถ้าอบจจะออกกฎหมายมาใช้ในจังหวัดล่ะ เขาทำกันยังไง กระบวนการนี้เรียกว่าการออกข้อบัญญัติครับ ซึ่งก็จะมีขั้นตอนของมันอยู่ เริ่มจากนายกหรือสจเป็นคนเสนอเรื่องเข้าไปก่อน จากนั้นสภาก็จะถกเถียงพิจารณาแล้วลงมติกันพอผ่านสภาแล้วก็ต้องส่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตรวจสอบอีกชั้นหนึ่ง และเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย นายกอบจก็จะลงนามเพื่อให้กฎหมายนั้นมีผลบังคับใช้ครับ แน่นอนครับ จะทำโครงการใหญ่ ๆ พัฒนาจังหวัดได้เนี่ย เรื่องสำคัญที่สุดก็คือเงินใช่ไหมครับ แล้วอบจเขาเอางบประมาณจากที่ไหนมาใช้จ่าย เรื่องนี้สำคัญมาก เรามาดูกันครับ แหล่งที่มาของเงินอบจมาจากหลายทางมากครับ ถ้าดูจากในชาร์ตจะเห็นเลยว่า ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากภาษีที่รัฐบาลกลางเขาจัดสรรมาให้ อย่างเช่นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต ภาษีรถยนต์ที่เราจ่ายจ่ายกันไป นอกจากนั้นก็ยังมีเงินอุดหนุนโดยตรงจากรัฐบาล แล้วก็มีรายได้ที่อบจจัดเก็บเองได้ด้วย เช่นพวกค่าธรรมเนียมต่างๆ หรือรายได้จากทรัพย์สินที่อบจเป็นเจ้าของอยู่ครับ และมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน คือตามกฎหมายมาตรา หกสิบสี่ เนี่ยนะครับ อบจมีอำนาจในการออกกฎเพื่อเก็บภาษีจากน้ำมันเบนซิน ดีเซล และก๊าซ แอล พี จี ที่เราใช้เติมรถยนต์กันได้ด้วย อันนี้สะท้อนให้เห็นอำนาจทางการคลังที่กฎหมายมอบให้อบจโดยตรงเลยครับ พอมีอำนาจ มีเงิน ก็ต้องมีคนคอยตรวจสอบถูกต้องไหมครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันว่า แล้วใครล่ะ ที่มีหน้าที่กำกับดูแลการทำงานของอบจ เพื่อให้ทุกอย่างโปร่งใส และเป็นไปตามกฎหมาย กลไกการกำกับดูแลหลักๆ เลยนะครับจะมีอยู่ สอง ระดับ ระดับแรกคือในจังหวัดเอง คนที่มีอำนาจก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ซึ่งมีหน้าที่ดูแลให้การทำงานของอบจเป็นไปตามกฎหมาย สามารถสั่งสอบสวน หรือเบรกการกระทำที่ดูและสุ่มเสี่ยงได้ ส่วนระดับที่สูงขึ้นไป ระดับประเทศเลย ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีอำนาจสูงสุดถึงขั้นสั่งให้นายก หรือประธานสภาพ้นจากตำแหน่งได้เลย หากผลการสอบสวนชี้ว่ามีความผิดจริงครับ ระบบทั้งหมดที่ว่ามานี้ เขาออกแบบมาให้อบจสามารถทำงานได้อย่างอิสระและคล่องตัว แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องไม่ออกนอกกรอบของกฎหมาย ต้องมีความรับผิดชอบ และถูกตรวจสอบได้เสมอ ทั้งจากคนในจังหวัดเอง และจากรัฐบาลกลางครับ ถ้าจะให้สรุปภาพรวมนะครับ อบจก็เปรียบเสมือนเครื่องยนต์หลักที่คอยขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะเป็นผู้รับผิดชอบโครงการและบริการขนาดใหญ่ ที่ส่งผลกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้เราที่อยู่นอกกรุงเทพโดยตรงเลยครับ ทีนี้พอเราได้เห็นโครงสร้างทั้งหมดแบบเจาะลึกละเอียดครบถ้วนกันขนาดนี้แล้ว ก็อยากจะชวนให้ลองกลับไปมองที่จังหวัดของตัวเองกันดูครับ แล้วลองตั้งคำถามว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่บ้านเรานั้นทำงานได้โปร่งใส และตอบสนองความต้องการของคนในพื้นที่ได้ดีแค่ไหน เพราะการเข้าใจโครงสร้างพวกนี้คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้เราเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านเกิดของเราได้จริง ๆ ครับ